โอ้ อุ้ยสองนัดแตกอะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel อีกแล้วนะคะแล้ววันนี้เนี่ยน้องฟิวก็อยู่ในเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะคะแล้วตอนนี้เนี่ย Free Fire ใช่ไหมทำร่วมกับ One Punch Man เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าในกิจกรรม Free Fire เนี่ยมีอะไรบ้างมาอย่างแรกเดี๋ยวเราเข้าไปที่ Lucky Royale ก่อน อ่ะเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นอันนี้นะคะเป็น Diamond Royale ก็จะเป็นชุดนอน ของ One Punch Man นะคะดูหัวล้านเชียวนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก็จะมีอันนี้เป็นเซตชุดนอนไซตามะ One Punch Man นะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้แยกส่วนได้ดูขนาดหัวคือแบบโอ้โหเรียบแป้ไม่มีเส้นผมสักเส้นเดียวนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็น M1887 One Punch Man อันนี้ก็คือใช่ไหมวิธีการเล่นเนี่ยให้เราอ่ะสุ่มรางวัลต่างๆใช่ไหมแล้วก็ถ้าสมมติเราอยากได้ M1887 เนี่ยเราก็ต้องเก็บโทเค็นทั้งหมด 5 อันแล้วเราก็จะได้ของตามนี้นะคะมีอันนึงก็ได้อันนี้ 2 อัน 3 อัน 4 อัน 5 อันนะคะแล้วก็มีของรางวัลอีกหลายๆอย่างนะคะก็จะเป็นกระทะแตงโมแล้วก็เป็นไอวอลอันนี้น้องฟิวมีแล้วแล้วก็เป็นกล่องดวงใจนี้น้องฟิวก็มีแล้วนะคะแล้วก็เป็นมาพร้อมแล้วลุยอย่างแรกใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเริ่มเป็น 1 ครั้งก่อน 1 ครั้งโป๊ะโอ้โหตัวสัมภาระโอเคเลย โอเค ต่อไป 5อะไรมั่งเนี่ยทุกคนโอ้โหอย่างเกลือดู เกลือมาก ทำไมวันนี้มันเกลือจัง2ครั้งแรกก็เกลือแล้วนะคะดูเกลือมากแล้วต่อไปเราจะกดไปทีละ100เลยนะ
เกลือเกลือ เกลืออุ้ยนี่ทุกคนค่ะเกลือโทเค็นมาแล้ว ในที่สุดโทเค็นก็มาแล้วนะคะหนึ่งอันกดจ้าอุ้ย โทเค็นมา2อันเลยทุกคนเหลืออีก2อันเราจะได้เป็น2ตัวแล้วนี่ไงเกลือยังเกลืออ่ะเราจะได้โทเค็นมานะคะไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้3อันแล้วทุกคนเฮ้ยมันเป็นไปได้ อ่ะกดครั้งเดียวโจ้เดี๋ยวสัมภาระสลาย ปึ๊บนะคะแตงโมก็มานะคะแต่ไม่มีแล้วได้ไม่มีแล้วไม่มีแล้วเรียกว่าโอ้โหกล่องดูมา3กล่องเลยนะทุกคน
ไป เย้ โทเค็นมาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้น้องฟิวได้โทเค็น One Punch Man ได้แล้ว5อัน จะส่งเข้าไปในห้องแต่งตัวโอเคนี่นะคะก็จะเป็นของทั้งหมดที่น้องฟิวได้ก็เยอะมากเลยนะทุกคนดู โอ้โหนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว ก็เป็นแบบนี้นะคะก็คือหมดไป 1,000 เพชรนะคะได้เลยซองควง One Punch Man ในที่สุดก็ได้แล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเลือกของเข้าไปกัน เลือกไปให้หมดเลยเลือกทั้งหมดเลย ส่งไปห้องแต่งตัวให้หมดเลย ส่งไปหมด เลือกทั้งหมดส่งไปห้องแต่งตัวไม่เอาส่งไป ปั๊บส่งไปห้องหนึ่งตัวเรียบร้อย มาเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ดูกล่องคือเยอะมากอ่ะก่อนที่เราจะไปดูกล่องนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในคลังอาวุธกันก่อนนี่เลยซองห่วง One Punch Man ลายไซตามะนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูค่าสถานะปืนกันก่อน บวก damage 1แล้วก็บวกความเร็ว reload 2นะคะ แล้วก็ลดความแม่นยำนี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูปูนี่นะคะ คือสวยมากเดี๋ยวเราเข้าไปดู แบบอุ้ยนี่น้องฟิวเพิ่งสังเกตตรงนี้มันเป็นเหมือนกำหมัดทุกคนเหมือนกำหมัดที่น้องฟิวมีนี่ ธรรมดาซะที่ไหนเป็นปืนด้วยเป็นกำหมัดด้วยโหอย่างดีอ๋อฝั่งนู้นเป็นภาษาญี่ปุ่นอันนี้เป็น One Punch Man ภาษาอังกฤษนะคะ แดนแดนแดน สวยมากค่ะทุกคนนี่ธรรมดาซะที่ไหนลองถือ โอ้ยเข้ากับชุดนี้พอดีเลยทุกคนเป็นสีแดง นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันดูเหมือนแบบอันนี้ทุกคน เป็นทรง เป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหน่อยๆนี่ก็จะประมาณนี้นะ อ่ะ ฟิว มาเดี๋ยวเรารับของก่อนมาเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ดีกว่าที่เราได้มาเป็นกล่องต่างๆนะคะเราจะเปิดไปเลย เปิดจ้ะเปิดไปเลยโอ้ เราจะเปิดพวกนี้ก่อนเป็นชิ้นส่วนความทรงจำต่างๆปั๊บ ได้หลักร้อยทุกอันเลยนะทุกคน ไปโอ้โห โอเค ต่อไปเราก็จะมาเปิดเป็นตัว skin ปืนเนี่ยน้องฟิวอยากได้เวกเตอร์แบบถาวรไง ถาวรต้องมาแล้วอ่ะอย่าเปิดกางเกงก่อน ได้อันซ้ำอ่ะโอเคไม่เป็นไร งั้นเราจะเปิดเป็น M4 ก่อน5กล่องM4 ได้มาโอเคตามนี้นะคะอ่ะ MP40 อู้ M79 skin สวยดีอย่าเอาไปใช้นะคะ อันนี้ได้เป็น SKS โอเค เปิดจากกล่องน้อยที่สุดอันนี้น้องฟิวมีแล้วอ่ะ อุ้ย เฮ้ย skin อันนี้เป็น UMP หุยน่ารัก เดี๋ยวเราจะเอาไปลองใช้นะคะแต่เดี๋ยวเราต้องลองซองควรก่อนเป็นอย่างแรก โอเคต่อไปเอาเป็น อันนี้ ฟับ ถาวรไม่มาเลยอะสุ่มตั้งนานถาวรไม่มาเลยโอ้โห24 ชั่วโมงรัวๆนะคะทุกคนหลังจากที่เราสุ่มซองควง One Punch Man เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันใน 4v4 นะคะ ไปโอ้ยเขาขึ้นข้างบนกันหมดเลยอะ ไม่โดนเลยเมื่อกี้ ปุ่มแดงเถือกแต่ ไม่โดนเลยสักนัดนะคะเอ๊ะ เอ๊ะ ตรงนี้ใช่อันนั้นหรือเปล่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงอยู่นะแรงอยู่นะ โอ้โหสองคน น้องฟิวว่าน้องฟิวแตกแน่ๆเลย มันเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงโอ้โหนั่นไงลุงโถม โอเคไม่เป็นไรอุ้ยซาตาน ตอนนี้3-3แล้ว เอ้า คนนี้เขาไม่ยิง ป๊าป๊านั่นแหละเพื่อนยิงคนนั้นนั่นแหละ ไปจ้า มาดูกันนะคะว่าอุ๊ยชนะแล้ว3-1เนี่ย เรียบร้อย3-1นะคะเย้ เราไม่ได้ทำอะไรเลยบอกเลย นี่ โอ้ไอซัว โดนหัวแน่ๆเลยถ้าน้องฟิวนั่งแบบเนี้ย ไปไปไปกำลังไปกำลังไปโอ้โหซองควง ไม่ทำใครเลยนะจริงๆไม่ทำใครเลย นั่นแหละ เย้ โอเคเหมือนรอบนี้เราจะได้ซื้อซองควงแล้วเย้ เรามี 1,800 ซื้อได้ไหม ซื้อซองควง 1,900 นะคะทุกคน เราจะได้ใช้ใช่ไหมเนี่ย โอเคเราจะรอซองควงต่อไป ซองควงไม่มาเหมือนเราจะมีหวังได้เล่นอีกตานะคะเนี่ย ป้าป้า ซองควง ขอได้ 1,900 เถอะนะ ถือว่าฟิวขอ ล้มหนึ่ง ล้มแตก อ้าวเหลือ2คนแล้ว เพื่อนระวังล้มนะ นี่ซ้ำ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  เฮ้ยนี่ไงซองควงเราเจอซองควงแล้วค่ะทุกคนค่ะ อ้าว อุตส่าห์ไปปล้นซองควงมาได้โอ้ ดีนะดีนะรอบตัดสิน ยังไม่ได้ทำอะไรเลยใจเย็นๆนะทุกคน ใจเย็นๆได้ไหม ใจเย็นนะ เราขอรีวิวซองควงก่อนนี่ตอนถือจะเป็นประมาณนี้นะคะดู สีแบบ สดใสมาก ฟิลชอบ ดูสีสดมากเลยอะ skin เยอะกว่าใครพวกก็จริงแต่ไม่ยิง ไม่ได้ยิงใครเลย โอ้ อุ้ยสองนัดแตกอะทุกคน ธรรมดาที่ไหนอะ อุ้ยอุ้ย อ่ะโอ้ซองควงเหมือนกันเย้ อุ้ยทุกคนแต่รอบนี้คือแรงมากสองนัดแตกอะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นอีกรอบกันเถอะ อุ้ยคือดีถ้าโดนหัวนี่นัดเดียวก็น่าจะแตกแล้ว และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย